ต้องเรียกเสี่ยโฟนแล้วปะเสี่ยโฟนเสียเบสแล้วปะ เสียเบสอืม ใครส่งอันนี้มา ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แนนนะคะ น่ารักมากครับ จุกจนแก้มช้ำแล้วมั้งเนี่ย
Wifi masuk
<laughs> บอกรักพี่โฟนหน่อย ขอบคุณสองกล่องครับ พอแล้วโฟนพอแล้วโฟนไปเยอะเกินไปแล้ว โฟนสมัยก็มานะครับตอนนี้ พี่ดิวไลฟ์ที่ไอจีค่ะ ขอบคุณค่ะไหวงามๆเลยขอบคุณนะคะป๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป๋าโฟนป๋าป๋าโฟนกับเสียเบสนะคะ หนักมาก ขอบคุณพี่วิวขอบคุณเจ้าคาราเกตนะครับ ไม่เหนื่อยเหรอวันนี้ ไม่เหนื่อยกันบ้างเหรออาบน้ำนอนได้แล้วนะเปียเยอะเกินไปแล้วนะ วันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะคะจะจำไว้ให้ดีว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะคะเป็นวันสุดท้ายของเอ้ยเป็นวันไลฟ์วันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วมีคนมาปีเยอะขนาดนี้ ใหญ่ ขอบคุณน้องจูฟรน พี่คิดว่าพี่โฟนหล่อเปล่า หล่อ หล่อนี่หมายถึงก็หน้าตา บางคนเขาอาจจะไม่แบบไม่ได้หล่อที่หน้านะคะเขาอาจจะหล่อที่ใจหรือเปล่า ทุกคนสมัยนี้เรามองคนที่หน้าตาอย่าง อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะจริงๆถ้าแบบเราไปเจอสังคมที่กว้างขึ้นเชื่อเลยว่าหน้าตาที่ดูดีมันไม่ได้บ่งบอกนิสัยไปทุกอย่าง พี่มินครับครับ ครับ ขอบคุณพี่แนนครับ พี่แนนคะวันนี้เปิดร้านหรือเปล่า คนดูดาวสองพันแล้ว <laughs> หยอกเก่ง ก็เห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เหนื่อยมากเลย หนูกินแล้วค่ะหนูกินค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้และจะอยู่ข้างๆตลอดไปนะ อืม เด็กนี่ ขอบคุณนะคะ น่ารักจัง เหมือนกันนะครับน้องโฟน เจ้าทีเล็ก ตัวเขียว ที่สมัยเศร้าจัง วันนี้ทุกคนดูเหนื่อยๆนะคะคนที่ไลฟ์เพราะว่าพวกเราพวกนั้นหน่อยคือสายตามันอาจจะดูเหนื่อยๆ อะไรนะ คืนแต่แต่เก็บอาการไม่มีไม่มีค่ะไม่มีคนเขินหรอกวันนี้พี่พาแม่ อ๋อวันนี้พี่ไปหาแม่มาเห็นเห็นพี่แนนลงสตอรี่ว่าพี่ออมเล่นกับหมาน้องหมา ทุกคนอย่าแซวได้ไหมขอร้อง <laughs> เลิกแซวได้แล้วนะคะไม่แซวนะ ถ้าแซวจะตีตูด ส่งละส่งเทามาให้พี่กินหน่อยสิ <laughs> ไม่แซวว่าว่าเขินหรือเปล่าไม่ค่ะไม่ได้เขินอะไรทั้งนั้นหรอก ใครติดท็อปนี่ของท็อปบ้านเชย ที่ มาร์คโฟนนี่เขาจิ้นมาร์คโฟนค่ะไอ้เต้างูเขียวกับไอ้เต้าทีเล็ก เพราะว่างูเขียวอยู่กับทีเล็กมาตั้งนานแล้ว น่ารักดีนะโฟนมินนี่นะแม่ พี่พี่ชอบมาหยอกหนูว่า เด็กได้ลูกเขยสักแก้วไม่เอานะอย่ามาอย่ามาแย่หนู แก้มแดงไม่ค่ะหนูเป็นคนแก้มแดงแบบนี้อยู่แล้ว อ๋อดูอะไรต้องพันมาดูคนบ่นค่ะ ขอกับพี่โฟนหน่อยไม่รู้น้องโฟนสะดวกหรือเปล่าไม่เขินค่ะไม่เขินทุกคนเลิกแซวได้แล้ว ไม่ไม่ได้เขินค่ะ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี เออ ขอกับพี่โฟนหน่อย เวลาเหนื่อยเวลาอากาศมันร้อนๆอะแก้มแก้มชอบแดงค่ะ เด็กหน้าหมูพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อยภาษาอันเอา อันน่ะอันอันนี้หนูบ่ได้บอกภาษาไทยทันบ่ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่มินก็เขินอยู่ดีไม่เขินนะแก้มยังแดงเหมือนมะเขือเทศเดี๋ยวไม่ค่ะมันร้อน ฮ่า ทุกคนจะจับจิ้นหนูจิ้นกับหลายๆคนไม่ได้นะตอนนี้หนูจะได้ทั้งค่ายเลย หาย พอกับพี่โฟนน้องโฟนไปแล้วค่ะน้องโฟนมาเปแล้วก็ไปแล้ว พี่มินนี่อยู่จังหวัดอะไรคะจังหวัดมุกดาหารทำไมต้องตลกเขาอ่ะ ใช่ทุกคนจะมาเซลไม่เดี๋ยวนี้เวลาไลฟ์วีโก้ทุกคนจะถามว่าโฟนไปไหนโฟนอยู่ไหนทำไมทำไมต้องถามหาน้องอ่ะ ดูอะไรเขาก็ต้อง ก็ต้องดูเขาสิ โผล่หน้ามาหน่อย ไม่ ทุกคนจะเซลหนูหนูจะงอนแล้ว ดูมันหน้าปัดแก้มมาเมื่อกี้ไง สีเมื่อคืนนี้อ่ะพี่โฟนดูอยู่ไหมพี่โฟนไปแล้วค่ะมาเปียแล้วก็ไปป่าป่าเข้าไปกันแล้วไปอาบน้ำนอน ต้องไปนอนแล้วนะโอเคค่ะ ก็แฟนพี่ไงหยอกหยอก นั่นแหละพี่มีเนี่ยนะ คิดถึงบ้านนะคิดถึงมากมากแต่ว่าไม่ค่อยได้กลับ จูโฟน coming soon มาแล้วนะ ทุกคนอย่าแซวนะไม่เอาน้องโฟนดูอยู่ <laughs> กินแล้วค่ะ พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตใช่ใช่ค่ะพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ต อืม ยิ้มแล้วน่ารักจังเพราะว่านี่ไงทุกคนถึงให้หนูว่าหนูยิ้มไงเหรอ พรุ่งนี้เราใส่คอนแทคสีอะไรดี เขินโฟนไม่หายเลยไม่จริงค่ะ เอาอะไรมาเขินลง เขินไงเพราะน้องมาเปเมื่อกี้ก็เขินไง <laughs> มาเรียกพี่ขาพี่มินจ๋าขา ว่ายังไงคะ พี่โฟนหาค่าดองรอเลยทองสองบาทกับเขียดน้อยสองแอ่งนะคะใช่ค่ะแม่แม่พูดไว้แล้วนะคะแม่แม่บ้านมินนี่พูดไว้แล้วนะคะถ้าใครจะมาจีบก็คือ ทองสองบาทกับเขียดน้อยสองแอ่งค่ะ แต่เขียดน้อยต้องห้ามทับกันนะคะห้ามทับกันตายพ่อม หิว หิวกับข้าวของพี่มินจัง กินต้มมาม่าไหม วันนี้มีแต่มาม่าครับ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยกินนะ เพราะว่าช่วงนี้เราทำงานนี้ดึกแล้ว แต่เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้นี่ ไม่น้องโฟนชอบพูดหยอด ไม่ชอบพูดหยอกแบบนี้นี่ กินอะไรก็ได้ถ้าพี่ทำให้ กินจริงไหม วันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้กินเดือนหน้านะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ <laughs> หวานกันอยู่สองคนไหมไม่ได้หวาน ไม่เราก็พูดกันแบบนี้ไหมอ่ะ โฟนก็พูดกับพี่ๆแบบนี้ไหมอ่ะ ก็ปกติไม่บอกเข้าไปโฟนว่าโฟนพูดแบบนี้กับพี่ๆเขาปกติอยู่แล้ว เธอชื่ออะไรครับ ใช่เหรอ รู้สึกอยากอาบน้ำอาบน้ำมากเลยค่ะ ทำไมทำไมถึงบอกว่าเหมือนเป็นอากาศ เขียดน้อยสองแอ่งคืออะไร ก็ ก็สองแอ่งไง สองแอ่งมันเหมือนสองบ่อค่ะ แต่พี่โฟนไม่หยอกนะไม่โฟนบอก ไม่ไม่ใช่หยอก หมายถึงว่าโฟนพูดแบบนี้กับพูดหวานๆแบบนี้กับพี่ๆเขาแบบทุกคนนั่นแหละเพราะว่าโฟนเป็นเด็กน่ารักยอมรับไป นวัดบอกว่าแล้วผมจะอมยิ้มทำไมเนี่ย ให้เด็กนี่ ล่าสุดป้ายแฟนคลับน้องโฟนเป็นมินนี่แล้วนะคะ เพราะว่าปีเยอะเกิน เขียดน้อยห้ามทับกันตายเด้อแม่ว่าเนี่ย แม่แม่ออยบอกว่าเขียดน้อยห้ามทับกันตายเด้อ ค่าดองอ่ะใครจะขอมาเลยนะคะ หน้า stream live ก็ขอได้นะคะเขียดน้อยเขียดสองถุงเอามาโหลด ผมก็อมยิ้มค้างยาวๆเลย เขียนมันต้องมีคีค่ะที่จะบอกฝันดีเขาหน่อยฝันดีนะคะที่รักฝันดีนะคะสายัง